กราบสวัสดีมิตรรักคอหวยในช่องแนนนี่หวังจัดให้ด้วยค่ะแนนนี่หวังความหวังของหมู่บ้านนะคะ คลิปนี้ก็จะมาให้แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ค่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูแนวทางตัวเลขกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ งวดที่แล้วรัฐบาลไทยไม่ใช่รัฐบาลไทยนะลาวพัฒนา งวดที่แล้วหลุดนะคะให้วิ่งรูดเจาะ5กับ8 3ตัวบนมา473นะคะแล้วก็ล่างมา94รอบที่แล้วให้เป็น ทำเป็นคลิปวิดีโอให้นะคะ มาดูที่รอบนี้กันดีกว่าเนาะ ลาวพัฒนานะคะวันนี้วิ่งรูดเจาะ4และ7นะคะกัน44กัน77ค่ะ อันนี้อาจจะมีเลขซ้ำกันนะ ไม่เบิ้ลก็หามแต่ก็จะน่าจะมีซ้ำกันตัวเจาะนะคะ4114ค่ะ4334 4884 7117 7447และ7667นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครมาใหม่สามารถกดติดตามได้นะคะ ในช่องหลักที่ไลฟ์สดอยู่ แล้วก็เรามีช่องสำรองที่ปักหมุดไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวเน้นนะคะ เน้น 4114 4004 4140 เลขเดียวกันนะคะ 4334 ค่ะ 7117 7007 นะคะ 7170 เลขเดียวกันค่ะ 7447 แล้วก็ 7667 นะคะ เลข 6 อย่าลืมกลับหัวด้วยนะ ซื้อ 7997 ติดไว้ด้วยนะคะ คุณชนะชัย สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นสูตรเลขกำลังวันนะคะ ให้เด่น 4 กับเด่น 7 นะวันนี้ ตัวเจาะนะคะ 7447 ค่ะ 1441 ค่ะ 2882 ค่ะ 7667 ค่ะ 3883 นะคะ แล้วก็ 7117 ค่ะ ส่วนชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดแรกนะคะเป็น 748 ค่ะ ชุดต่อไปนะคะ 143 ค่ะ 628 ค่ะ 765 ค่ะ 538 ค่ะ และ 719 นะคะ สูตรเลขกำลังวันนะคะ เน้น 7447 นะคะ 3 ตัวบนชุดนี้ค่ะ เน้น 1441 0440 นะคะ 1404 เลขเดียวกันค่ะ 3 ตัวบนชุดนี้นะคะ ต่อไป 2882 ค่ะ ชุด 3 ตัวบนตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป 7667 อย่าลืมซื้อเป็น 7997 ด้วยนะคะ ชุด 3 ตัวบนก็จะเป็นชุดนี้เนาะ ชุดสุดท้ายให้ 71 นะคะ 7117 7007 ชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุดนี้เลย ส่วนใครชอบ 3883 นะคะ 3 ตัวก็เล่นชุดนี้เนาะ ต่อไปเป็นเลขชุดนะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึง เลขชุดค่ะ ชุดแรกนะคะ 7628 7928 นะคะ ชุดที่ 2 ค่ะ 4765 นะคะ ซื้อเป็น 4795 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะคะ 4719 ค่ะ ใครเล่นลาวสามัคคีอยู่นะคะ สามารถเอาใบนี้ไปเล่นลาวสามัคคีได้นะคะ ใครชอบชุดที่ 1 นะคะ 7628 ให้กัน 7642 ด้วยนะ ส่วนใครชอบชุดที่ 2 นะคะ 4765 ซื้อ 4761 กับ 4760 ด้วยนะคะ ส่วนใครชอบชุดที่ 3 4719 4719 กับ 4709 เลขเดียวกันนะคะ แล้วก็กัน 3014 นะคะ มีให้3ชุดเลือกได้เลยนะคะ ใบฟันรัฐบาลนี่ลงให้แล้วนะคะ ไปรับกันได้เลย อย่าลืมไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะลงไลฟ์สดแล้วเนาะ ใครไม่ทันนะคะ ดูย้อนหลังได้เลย ลาวพัฒนาวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ 4 กับ 7 ค่ะ ใครอยากถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้พนมมือตั้งจิตอธิษฐานกันนะคะ นั้นขออวยพรให้ FC ช่องแนนนี่หวังจัดให้ทุกท่าน FC ท่านใดที่จะแทงหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ก็ขอให้แตกทั้งชุด 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่างนะคะ เฮงๆ ปังๆ ปังเปรี้ยววาตานาเบะไอโกะไอโนโมโตะนัวๆกันทุกสูตรเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ทั้ง2ช่องเลย ทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองที่ปักหมุดไว้ให้ด้วยนะคะ ถูกหวยร่ำรวยทุกคนค่ะ บาย